ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในบทอ่านของวันเสาร์ ของอาทิตย์นี้ ก็มีใจความ จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติพี่น้อง มีใจความว่าโมเสสกล่าวกับประชาชนว่า ในวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านทรงบัญชาให้ท่านปฏิบัติตามข้อกำหนดและกฎเกณฑ์เหล่านี้อย่างเคร่งครัดสุดจิตใจ สุดวิญญาณ ในวันนี้ถ้าท่านได้ยินพระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของท่านถ้าท่านดำเนินตามหนทางของพระองค์ปฏิบัติตามข้อกำหนดบทบัญญัติของกฎเกณฑ์ของพระองค์ทั้งเชื่อในพระสุรเสียงของพระองค์ ครับ พี่น้อง พระเป็นเจ้าพูดกับเราทุกวัน เวลาเราสวดเราก็พูดกับพระเป็นเจ้าแต่เวลาเราอ่านพระคัมภีร์พระเป็นเจ้าก็พูดกับเรา พี่น้องอยากจะได้ยินพระเป็นเจ้าพูดไหมล่ะ ถ้าอยากได้ยินก็เปิดพระคัมภีร์อ่านแล้วก็จะได้ยินว่าเออพระเป็นเจ้าตรัสกับเราอย่างนี้อย่างนี้ แล้วอย่าไปคิดที่จะ บอกว่าพระเป็นเจ้าตรัสกับคนนั้นคนนี้นะไม่ใช่ตรัสกับฉันที่อ่านพระคัมภีร์ต่างหาก และฉันจะต้องนำพระวาจาของพระองค์ไปปฏิบัติ นี่แหละครับพี่น้อง ส่วนสำคัญไม่ใช่อ่านพระวาจาให้คนอื่นได้รู้ ว่าเขาต้องทำอะไรแต่ตัวเองนั้นน่ะ จะต้องแก้ไขตนเองหรือจะเดินอย่างไรให้ถูกทาง ดังนั้น เมื่อพระเป็นเจ้าตรัส เราฟัง และนำไปปฏิบัติเราก็เป็นญาติของพระองค์พระเยซูเจ้าพูดสั้นๆง่ายๆแค่นั้นนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านจงเกลียดศัตรูแต่เรากล่าวแก่ท่านว่าจงรักศัตรูและอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เราเห็นนักบุญหลายองค์สเตฟานโนเอ่ยนักบุญมรณสขีเกาหลีเอ่ยเวียดนามเอ่ยไทยเอ่ยแต่ละครั้งที่ได้ยินมาก็บอกว่าขอพระเป็นเจ้าเมตตาคนที่ฆ่าเขาคนที่ทำลายคนที่ทำร้ายและคนที่ทำลายเขาเนี่ยโอ้โหนี่เป็นถ้อยคำที่เลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้าจริงๆก็คือรักศัตรู พี่น้องครับคนที่รักศัตรูได้นี้ก็ต้องมีใจประเสริฐมากเลย มิฉะนั้นรักไม่ลงนะครับ เพราะศัตรูก็คือคนที่เราจะต้องทำลาย แต่ถ้าหากมีหัวใจของพระเยซูเจ้าเราก็ขอพระเป็นเจ้าอภัย บาปความผิดที่เขากระทำ บางที คำสอนของพระเยซูเจ้ามันสวนทางกับมนุษย์ มนุษย์นี่ถ้าใครกระทำอะไรต่อเขาเขาจะทำให้มากกว่านั้น เป็นการตอบแทนให้สาสม แต่พระเยซูเจ้าบอกให้รักศัตรูก็แปลว่าอย่าไปทำลายเขา อย่าทำให้เขาเจ็บปวด แต่ให้เขา อยู่อย่างที่เขาเป็นนะครับโดยที่ ถ้าเขา สำนึกตัวได้เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเป็นการดีต่อสำหรับสำหรับชีวิตของเขาเองแต่เราจะไปแก้ไขความประพฤติของเขาทั้งหมดนั้นคงไปไปไม่ได้แต่เราสวดภาวนาให้เขาได้นะครับ ใน เวลาที่ เผชิญหน้ากับ คนที่ฆ่ากันฆ่าพวกครูสีฟอง กับบรรดามาราตีที่สงขลานั้นน่ะ ก่อนพ่อประยูรก็ทำหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็มีหลายคนก็บอกเออดีเหลือเกินที่ ที่ได้เห็น สะท้อนถึงชีวิตอดีตเก่าๆของบรรดา มาราตีและตอนนี้ก็มาฉายให้เห็นถึงคุณงามความดีของเขา มันเป็นภาพที่ พวกเรา ติดตาตรึงใจอยู่ก็คือ เขาไม่ ทำร้ายคนที่ทำร้ายเขา คุกเข่าลงต่อหน้าพระเป็นเจ้าที่สุสาน แล้วก็บอกว่ายิงได้เลย แทนที่จะบอก ด่าคำชั่วร้ายต่างๆให้คนยิงไม่ บอกคุณอยากจะยิงก็ยิงไปเลยแล้วก็ขอพระเป็นเจ้าอภัยบาปของคุณ นี่ต่างหากที่ทำให้เขาเป็นนักบุญและเราก็เป็นได้เหมือนกันถ้าหากว่า เรารู้จักที่จะยับยั้งปากของเราอารมณ์ของเรา และเราก็จะไม่ ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง บางทีสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆจะทำให้เราโมโหโทโส จะมีนักปราชญ์คนหนึ่งบอกว่าถ้าหากเราโมโหโทโสด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆก็แสดงว่าเราก็เป็นคนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ถ้าหากเราเป็นคนที่ไม่โมโหโทโสแสดงว่าเราใหญ่กว่าสิ่งต่างๆที่ขอให้เกิดความโมโหโทโสแก่เราก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้เข้าสู่อาทิตย์ที่สองในเทศกาลมหาพรตอย่างดีนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์